โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะตอนนี้นะก็อยู่รายการ BooM Channel นะผมพี่บูมนะครับ ตอนนี้นะก็อยู่ในเกม Minecraft นะไหนมาดูซิเซิร์ฟเวอร์อะไรเปิดบ้างนะครับ ตะลุยเซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้ บู บูน่าจะไม่เปิดนะ นั่นไงกูว่าล่ะ น้องซี พี่ไปหาแล้วนะ แม่งเสียง ก็ใช้ skin ผู้หญิงกบเกิดร่องรอยไปบ้างกันนะครับ เซ มันจะจำในชื่อได้ไหมเนี่ย ใช้บัวได้เลยนะเรา ตอนแรกก็ตอบว่ากาก ตอนนี้มันจะกากแค่ไหนวะ รอน้องมัน ไปเลย โอเค โอ้โห แม่งแรกคิดให้เลยนะครับ เดี๋ยวนี่มัน skin พี่ขวัญนี่ครับ แล้วมันผู้ใดครับ ไหนดูหน้าเต็มหน่อยดิ What the fuck skin เก่า เออเดี๋ยวผมจะกลับเป็นตัวเกมเดิมภายในสองสามวันนี้นะครับ skin อะไร skin กินแล้วมันอร่อยไหมคิดดูบ้างเถอะ สีมันดูนะ ตอบมันไปมั่งเถอะ นะครับ น้องสิพักซี่มาแล้วนะครับ สี พี่เอง เข้ามาแล้ว What the fuck พี่อัดคลิปอยู่ อีกแล้ว อัดคลิปอยู่ คลิปอยู่ ตายแล้ว ไม่ใช่ skin ผู้หญิงไปก่อนนะครับ เพราะว่าพอแล้วเลย จะอะไรนักหนา พี่หาเองไม่เจอเนี่ยสิ หาเองไม่เจอไว้สิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ซื้อ อ้าวกรรมน้องสิได้ไหม จำพี่ได้ไหม โอ้ยเสียง ไปกินพี่ โอ้ ต้องตอบงี้ไปละ โอ้ยอย่าถืออาวุธได้ไหมพี่เสียวขา ไปกินพี่ ไปกินพี่ เฮ้ยทำไมเหมือนมีข้าวไงไม่รู้ไอ้ห่านี่อือ แม่ what the fuck ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ถามงี้เลยเหรอสิ โอ้โห ปีกนี่โคตรเกะกะบ้านพ่อบ้านแม่งดีครับให้เอามา อุ้ยถอยออกไป พี่เปลี่ยน skin ก่อนแป๊บ โอ้ย โอ้กำกรรมมากครับ What fuck เฉลยตรงนี้เลย ไป อย่าบอกนะพ่อแม่เล่น พี วี พี ด้วยอะสิ อย่ากับมันพูดคนเดียวว่าเป็นคนบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้สิเอ้ย ขอมั่ง เจ๊ พูดตอนนี้กูนี่สามสิบวิเลยนะ เจ๊ พี่พี่เปลี่ยน skin ก่อนเด้อ
มันก็ตีแน่ ตีแน่
ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเหี้ย ไม่แหลกขนาดนี้วะ ปิดแฟนซีกราฟิกก่อน ใช้ skin หาน้องมันคงจะไม่ไหวมันคงจะจำเราไม่ได้ แฟนซีกราฟิก แม่งโคตรพ่อโคตรแม่แหลกเลย โอ้ เปลี่ยน skin นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาละ confirm skin โอเค ว้าว skin ผู้หญิงยังอยู่อีกเหรอวะ พี่เอ้ยพี่มาแล้ว พี่ไม่รีรอแท้ๆหวังว่าเองคงจะตายตอนพี่ไปถึงเลย พี่แช่งน้องใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เซิร์ฟนี้นะเหมาะกับการคุยกันมากนะครับ ขอแนะนำกันเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ เค พี หนึ่ง นะครับเหมาะกับการคุยกันมากนะครับ ให้รีบเข้ามาอย่างด่วนเลยนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ ไอ พี รหัสเซิร์ฟเวอร์เลยครับ ผมก็สอนวิธีปลดล็อกเซิร์ฟไปแล้ว นี่นี่นี่จริงๆไม่น่าเกลียดอย่างที่คิดหรอกมั้ง ผมจะพับจ้า เร็วหน่อยเถอะดอนเร็วๆดอนดอน ทำคลิปนานตัดก่อน ตอนนี้เร็วมากครับเร็วไทเมอร์นะไม่ใช่นะครับอันนั้นมันตัวอย่างนะเร็วไทเมอร์มันผิดเลย ตอนทีของท่าน ไม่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 มีสกายวอลครับ เกิดแบบนั่งนะฮะ เดินเถอะโอ้ตัดอีกแล้ว โอ้ยยอมรับเลยเทพเซิร์ฟเวอร์อย่างกูนี่ต้องยอมแพ้เลยกับการโหลดอย่างนี้โอ้ยชิบหายตัดต่อ โอ้ยกำเว้ยจะปิดคลิปดีไหมเนี่ยเฮ้ย จะได้ปิดคลิปดีไหมเนี่ย มีทั้งสี่เลยนะเว้ย เวนเถอะ คนนอนกลแพ้สิ่งนี้วันเดอ โอ้มาเลยกูมาเลยกูจะมาเลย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 ถุยไม่ใช่มาโอเค แฮกเก้กูเกลียดมึง กูว่ากูจบไปดีกว่าว่าคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ